ขณะใดที่อารมณ์ความเป็นสุขเกิดขึ้น ขณะนั้นถือว่ารับผลของกุศลเก่าคือบุญเก่า ที่เราทำไปแล้วในชาติก่อนๆมาสนองเราเราก็มีความสุข ผลของทานเป็นปัจจัยให้ได้ลาภสักการะ ผลของการรักษาศีลให้เกิดความสุขหลายๆประการ ผลการเจริญภาวนาและศึกษาธรรมเป็นเหตุให้เกิดปัญญามีความฉลาด ถ้าผลของความทุกข์ผลของปาณาติบาตทำให้คนมีอายุสั้นพลันตาย ผลของอทินนาทานทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ผลกาเมสุมิจฉาจารทำให้ลูกและบุคคลในปกครองว่ายากสอนยากไม่เชื่ออยู่ไม่อยู่ในโอวาท แนะนำยังไงก็ไม่เชื่อฟัง ผลของมุสาวาทเกิดมาชาตินี้ในในระหว่างนั้นให้ผล พูดดีเท่าไหร่ก็ไม่มีคนอยากรับฟัง ผลของการดื่มสุราเมรัยทำให้โรคปวดศีรษะไม่หาย หรือเป็นโรคเสมอศาสตร์หรือว่าเป็นโรคบ้า ทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นผลจากความดีและความชั่วในชาติก่อน